สวัสดีครับ สัญญาณโลกวิบัติเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับพี่น้อง จากกรณีล่าสุดแคลิฟอร์เนียเผชิญไฟป่าเลวร้ายสุดในรอบประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันนะ ท่ามกลางวิกฤตคือเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงจนทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้วยจำนวนกว่า หก ล้านรายจนถึง ปัจจุบันแล้ว แต่แล้วประชาชนใน หลายรัฐทางชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ทั้งแคลิฟอร์เนีย โอเรกอน และวอชิงตัน ก็ต้องเผชิญกับมหันตภัยไฟป่า ครั้งใหญ่ชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เมืองหลายเมืองถูกไฟป่าเผาวอดจนหมดทั้งเมือง ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากไฟป่าในสามรัฐนี้ ขึ้นมาอยู่อย่างน้อย สามสิบ กว่าศพแล้ว แคลิฟอร์เนียท่ามกลางสภาพแห้งแล้งรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ทำให้รัฐแคลิฟอร์เนีย ต้องประสบกับไฟป่าครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบันนับตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบ นี้ครับพี่น้อง หลังจากไฟป่าได้อุบัติขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุมาจากฟ้าผ่าเป็นจำนวนเป็นหมื่นๆครั้ง จากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน โอ้ สาเหตุนี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ทำให้เมื่อผ่านมาไม่ถึงเดือน ได้เกิดไฟป่ากระจายกว่า ยี่สิบ จุดในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งในจำนวนนี้ มีไฟป่า สาม จุดติดอันดับ top five ห้าอันดับไฟป่าขนาดใหญ่ที่สุด ตลอดกาลและเมื่อถึง สิบ กันยายนปี หกสาม ที่ผ่านมาทางการรัฐแคลิฟอร์เนียแจ้งว่า ไฟป่านั้นได้เผาผลาญพื้นที่วอดไปกว่า สองจุดสาม ล้านเอเคอร์ หรือคิดง่ายๆก็คือราวๆ ห้าจุดห้า ล้านไร่แล้วนะครับ ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นสีท่วม เป็นสีส้มอย่างกับฉากในหนังดาวอังคารเลย ชาวอเมริกันในย่านเบย์แอเรีย ในนครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียต้องตกตะลึงเมื่อเห็นท้องฟ้าในวันที่ เก้า กันยายน ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แปรเปลี่ยนเป็นสีส้มเต็มโค้งขอบฟ้าอย่างกับ สภาพฮฤโหดที่เห็นบนดาวอังคาร กระแสลมพากลิ่นฟันลอยมาถึงทั้งๆที่อยู่ห่างไกลจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้ถึงกว่า สามร้อย กิโลเมตร นักข่าวสายอุตุนิยมวิทยาของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้ท้องฟ้าในซานฟรานซิสโก เปลี่ยนเป็นสีส้มจนเป็นสีแดงเต็มโค้งขอบฟ้าเช่นนี้ว่า เนื่องจากควันไฟและขี้เถ้าจากไฟไหม้ป่าลอยสะสม หนาขึ้นในบริเวณใกล้กับพื้นที่ ที่เกิดไฟป่าจนบดบังแสงพระอาทิตย์ไม่สามารถสาดส่องลงมาได้อย่างเต็มที่ จนทำให้ราวๆกับว่าเป็นเวลากลางคืน นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพอากาศเขียนข้อความถึง ซี เอ็น เอ็น ว่า เขาไม่เคยพบเห็นท้องฟ้าทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียเป็นเช่นนี้มาก่อนเลย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มันเหมือนกับเป็นเวลาเที่ยงคืน ทั้งที่ความจริงแล้ว นี่คือเวลา สิบโมงเช้าแท้ๆที่แต่ท้องฟ้ากลับเป็นสีดำดำและก็ดำแดง จากนั้นก็มีข่าวร้ายจากรัฐโอเรกอนตามมาว่ากำลังประสบกับวิกฤตไฟป่าครั้งใหญ่เช่นกัน จนทำให้ประชาชนกว่า ห้าแสน ชีวิต ต้องเร่งอพยพออกจากบ้านเรือน หนีไฟป่าที่กำลังลุกลามมาถึง เคท บราวน์ ผู้ว่าการรัฐ โอเรกอนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แถลงข่าวด้วยความวิตกกังวลเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองตามเวลาท้องถิ่นว่า เราไม่เคยเห็นสถานการณ์ไฟป่าที่ควบคุมไม่ได้เช่นนี้มาก่อนเลย ในรัฐโอเรกอน โดยไฟป่าได้ลุกลามเผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วเกือบ เก้าแสน เอเคอร์ หรือ สองจุดสองเจ็ด ล้านไร่ ซึ่งมากกว่าพื้นที่ป่าโดยเฉลี่ยที่ได้รับความเสียหายจากไฟป่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาถึง สอง เท่า ทั้งๆที่ไฟป่านี้เกิดเพียงแค่สัปดาห์เดียว จนถึงเช้าวันที่ สิบ กันยายน เกิดไฟป่าขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดมา แต่ละจุดไฟป่าลุกลามกว่า หนึ่งแสน เอเคอร์ หรือ สองจุดห้าสาม แสนไร่ และทีมดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะทั้งกระแสลมรุนแรงและสภาพอากาศที่แปรปรวน ทำให้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ทีมดับเพลิงจะควบคุมไฟป่าได้ เราคิดว่าความเลวร้ายนี้คือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ไฟป่าในแคลิฟอร์เนียจากภาวะโลกร้อนนี่ ดอกเตอร์พาร์ควิลเลียมเคยกล่าว นักภูมิภูมิอากาศวิทยาชีวภาพ จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในสหรัฐเนี่ยชี้ว่า ขณะที่สภาพอากาศในแคลิฟอร์เนียได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟป่ามาโดยตลอดและสาเหตุของไฟป่ามีความเกี่ยวข้องกับ ฝีมือมนุษย์และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจนแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือสาเหตุทำให้เกิดไฟป่าอย่างแท้จริง แต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมีความเกี่ยวข้องมากขึ้นเป็นลำดับที่ทำให้เกิดไฟป่าจากอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นและสภาพแห้งแล้ง ด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย พยายามชี้ให้สื่อเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียคือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมาโดยตลอด โดยเขากล่าวว่าเขาได้หมดความอดทนแล้วกับบรรดาผู้คนที่ปฏิเสธว่า การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด หายนะขึ้นบนโลก เนี่ยคนที่เชื่อแบบนี้ก็คือผู้นำของสหรัฐนะฮะโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ไม่เชื่อว่าโลกร้อนจริง ครับ ก็ไปถามผู้นำตัวเองก่อนก็แล้วกัน สวัสดีครับพี่น้อง